ทีนี้ผมเข้าตรงนี้แล้ว สังเกตไหมครับว่าโอเคเนี่ยเวลาเราไปประชุมหรือไปของบริษัทอะไรแล้วแต่เขาก็จะพูดแบบนี้เหมือนกันแล้วก็มีแผนธุรกิจลักษณะแบบนี้เหมือนกันถูกต้องไหมครับอาจจะต่างกันบ้างตัวเลขหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้วพอเราฟังแล้วเรากลับไปพูดเป็นไหม พูดไม่เป็น เขาบอกว่าตำแหน่งเมื่อกี้บอกตำแหน่งไดมอนด์ต้องซื้อสินค้าสะสมคะแนนทั้งหมดกี่คะแนนครับ กี่คะแนนจำได้ไหมครับ 7,000 คะแนนอยากเป็น diamond แทบตายซื้อเลย diamond 7,000 คะแนน พอเสร็จแล้วก็ขนสินค้ากลับไปบ้าน เห็นไหมพอพรุ่งนี้ปุ๊บก็เดินไปข้างบ้านเลยไปหาญาติหาเพื่อนทันทีเฮ้ยช่วยกูซื้อหน่อยดิ เมื่อวานกูไปปิดไอ้นี่มาโอ้หมดไปทั้งหนึ่งเห็นไหมจริงไหม ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าไม่รู้วิธีทำ เขาบอกธุรกิจเครือข่ายนะครับต้องเกิดจากความสำเร็จที่แท้จริงนะครับ ผมรู้ว่าโอเคเมื่อกี้ตอนแรกถามว่าใครชอบขายใครชอบขายขายครับ แต่จริงๆแล้วในเครือข่ายเขาไม่เน้นขายสินค้ากัน ไม่ได้เน้นให้เราเป็นแม่ค้า เขาไม่ได้ต้องการให้เราไปเป็นแม่ค้าหิ้วของไปขายเพราะฉะนั้นเวลาเราปิดของเราไปแล้วอย่าหิ้วของไปขายเพราะถ้าเราหิ้วของไปขายก็อย่างที่บอกเฮ้ยช่วยกูหน่อยจริง <laughs> มันกูซื้อมาตั้งเยอะนะวะกินไม่หมดเลยว่ะเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับขอร้องให้เขาช่วยถามว่าเขาช่วยได้ไหม ช่วยได้บางคนญาติกันช่วยเอามาขวดหนึ่งไปหาคนมาขวดหนึ่งอันนี้มาขวดสรุปขายไปหมดแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไรเลยบริษัทเขาจ่ายให้เราสูงสุดวันละตั้ง 30,000 แต่คุณทำไม่เป็นไม่รู้วิธีทำมันก็เลยไม่ได้เงินเห็นไหม ไม่ได้เงินเขาบอกจ่ายให้ทุกวันศุกร์ไปนั่งดูเขารวยอยู่นั่นโอ้ยคนนั้นออกวันศุกร์โอ้ตบมือเอ้ยวันนี้ออกตบมืออยากดูเขารวยหรืออยากรวยให้เขาดู รวยให้เขาดูบ้างเด็ ไปดูเขารวยอยู่ทำไมใช่ไหมล่ะต้องรวยให้เขาดูบ้างเพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะลองดูว่าโอเคผมมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งนะครับเป็นโครงการ ที่ให้ทุกคนทำงานด้วยกัน นะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปตรงนี้นิดหนึ่ง เอาละ ผมมีโครงการอันนี้อันหนึ่ง ถ้าโครงการตรงนี้มันทำง่ายๆแล้วทำให้เราสามารถมีรายได้ด้วยเอาไหมครับ นะลองดูนะโครงการแบบนี้ชวนเพื่อนเวลากลับไปคุยกับเพื่อนคุยง่ายๆคนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ต้องเข้าใจระบบและเอาระบบมาใช้ ส่วนใหญ่นะครับคนที่เขาสำเร็จแล้วมีรายได้เขาใช้ระบบอะไรรู้ไหมครับ อันที่หนึ่งเขาบอกระบบก็คือต้อง คิดเหมือนกัน ต้องคิดเหมือนกัน นะครับนั่งตรงนี้คิดให้เหมือนกันเลยอย่าคิดนอกกรอบ นะครับ สอง ต้อง ทำเหมือนกัน อย่าทำนอกกรอบ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันข้อที่สามทำงานเป็นทีมต้องทำแบบนี้ นี่คือระบบพอเอาระบบมาใช้มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จลองดูครับนะครับโครงการ นะครับหลายๆคนนะครับ เวลาไปคุยแต่ส่วนใหญ่เนี่ย นะครับธุรกิจเครือข่ายหลายๆคนเนี่ยโอเคอยากได้แบบเนี้ยนะครับ อะไรครับเขาบอกว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการที่สุดในชีวิตเงินล้านบ้านหรูรถยนต์คันงามเที่ยวตามใจฝันครอบครัวสุขสันต์แบ่งปันให้คนอื่นหลายๆคนแบบนี้ อยากได้ไหมครับ ช่วงตอนแรกตอนที่ก่อนที่จะเข้าเห็นไอ้นี่ไหมผู้ชายอยู่คนหนึ่งชาวเขาเห็นไหม โอ้นะอยากเอาแบบนั้นนะ ต้องไปปลูกนู่นปลูกนี่ต้องไปทำอะไรก่อนไหมไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้เขามีรูปแบบของสูตรสำเร็จที่ทำให้เราสำเร็จได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นอยากได้นะครับเขาบอกลองดูถ้าอยากได้ลองดูซิคุณนะเป็นคนแบบไหนตัวคุณเองนะเป็นคนแบบไหน คนเราเนี่ยเขาบอกมีอยู่4ประเภท1คนที่มีเงินแต่ไม่มีเวลาใครมีเงินไม่มีเวลาบ้างครับในนี้ มีไหมครับ มีไหนใครขอมือหน่อย ใครมีเงินแต่ไม่มีเวลา หรือ คนที่มีเวลาแต่ไม่มีเงินไหนใครมีเวลาเวลาฉันเยอะมากเลยมีตั้ง25ชั่วโมงมากกว่าคนอื่นอีกแต่เงินรู้สึกจะไม่ค่อยมี นะ หรือ คนที่ไม่มีทั้งเงินและไม่มีเวลา อันที่สี่เขาบอกที่คนที่มีทั้งเงินและเวลาเนี่ยคนเรามันมีอยู่4ประเภท นะครับมีอยู่4ประเภท วันนี้ถามท่าน ถ้าเลือกได้อยากคนเป็นประเภทไหนครับ ข้ออะไรครับ ข้อ4ใช่ใช่ใช่ไหมมีทั้งเงินมีทั้งเวลาทุกคนอยากเป็นหมดเหมือนกันหมดนะครับลองดูว่าวันนี้ถ้าเราทำงาน หลายๆคนทำงาน ถ้าเราทำงานแล้วมีรายได้อยู่ประมาณเดือนละ 30,000 บาท แล้วก็เก็บเงิน ถามว่าเก็บเงินทำไมเก็บเงินเพื่อทำตามความฝันเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมที่มีลูกมีรถมีบ้านได้ท่องเที่ยวได้เก็บเงินเพื่อจะให้เป็นไปตามฝัน นะครับเพื่อให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นอันแรกเก็บเงินใช้หนี้ก่อนเลยส่วนใหญ่หลายคนเป็นหนี้ ถ้าสมมุติว่าเรามีหนี้สัก2 ล้าน แล้วเราอยากมีบ้านสักหลังหนึ่งหลังละ3 ล้าน แล้วก็มีรถสักคันหนึ่งคันละ1 ล้านเก็บไว้ท่องเที่ยวแล้วก็ทำบุญสัก10 ล้าน รวมเบ็ดเสร็จวันนี้โอเคอยากมีความฝันสัก16 ล้านบาท เยอะไหม16 ล้าน เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นต้องเก็บถ้างานเดือนละ 30,000 บาทลองเก็บเงินดูสิครับเก็บสักเท่าไหร่ดีครับถึงจะได้16 ล้าน เก็บสักเดือนละหมื่นไหวไหม ไหวเนาะลองดูครับเก็บเดือนละ10,000 บาทเพราะฉะนั้นถ้าเก็บ1 ปีเราก็จะมีเงินเก็บอยู่120,000ชักใกล้ความจริงแล้ว16 ล้าน พอเก็บไป10 ปีก็จะได้ทั้งหมด1.2 ล้าน เก็บไปครบ100 ปีก็ได้ทั้งหมด12 ล้านโอ้โห แม่ 100 ปี12 ล้าน ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเอา16 ล้าน แสดงว่าสงสัยกูไม่ได้ไม่เป็นไปตามฝันแน่ๆ100 ปีคงอยู่ไม่ไหวเนาะเพราะนั้น ทำงาน100 ปีก็แสดงว่าไม่บรรลุฝันที่เราตั้งเอาไว้เห็นไหม100 ปีไม่บรรลุแน่ๆขนาดนี้เก็บเดือนละหมื่นนะเนี่ย ห้ามกินนะห้ามขาดด้วยนะเดือนละหมื่นนี่ห้ามขาดนะ ไม่ใช่บอกให้เดือนนี้ยืมไม่เก็บสักเดือนเนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ยขนาดเอาแบบเดือนละหมื่น100 ปีนี่ยังไม่ถึงเป้าเลยนะครับ ลองดูจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยเขาบอกมันมีทุนชีวิตทุนชีวิตเนี่ยเท่ากับเวลา24 ชั่วโมง ทุนชีวิตเท่ากับเวลา ใครรู้บ้างวันนี้คุณมีทุนชีวิตเหลือเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้หรอก เห็นไหมครับ เพราะถ้ามีคนรู้ก็คงไม่มีคนตาย นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปเมื่อไหร่กันพูดกันง่ายๆเห็นไหมครับเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะไปเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือทุนชีวิตของเราก็คือเวลาที่มันเหลืออยู่ลองใช้เวลาที่มันเหลืออยู่ให้เป็นประโยชน์แล้วเอาเวลาทั้งหมดโอเคในแต่ละวันแบ่งเวลาลองดูแบบนี้ดีไหมครับ คนเราเนี่ยทุนชีวิตเท่ากับเวลาจริงเนี่ย1 วันเนี่ยมันมีอยู่24 ชั่วโมงเหมือนกัน8 ชั่วโมงเราทำงานปกติ อีก8 ชั่วโมงเรานอน ที่เหลืออีก8 ชั่วโมงก็อื่นๆแล้วแต่ว่าคนจะไปทำอะไรบางคนนั่งดูละครเห็นไหม2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มหนังมันเนี่ยโอเคติดละครอย่างเงี้ย <laughs> นั่งดูหนังเห็นไหมครับจริงไหม ชักจริงเลย <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลองเอาเวลาตรงนี้ครับส่วนที่เหลือตรงนี้โอเคมาใช้ให้เป็นประโยชน์ดูสินะครับใช้ยังไงลองมาดูว่าโอเคถ้าเราเอาเวลาตรงนี้แล้วมาทำโครงการสร้างรายได้เนี่ยโอเคสัก 50,000 ถึง 100,000 ภายในสัก3 เดือนเนี่ยเอาไหมครับ เอาไหมครับ เอา ใช้เวลาสัก10 ชั่วโมงต่อวันแล้วมีคุณภาพชีวิตภายใน 1-2 ปีวันนี้สนใจไหม สนใจโอเคลองดูต่อไปถ้าสนใจนะครับ วันนี้ พวกเราเองเนี่ยส่วนใหญ่หลายคนเนี่ยสร้างหนี้เพื่อจะทำให้ฝันเป็นจริงจริงหรือเปล่า ฝันอยากมีบ้าน ฝันอยากมีรถฝันอยากไปเที่ยวทำไงดีวะไปกู้ดีกว่าใช่ไหมใช่ไหมแสดงว่าสร้างหนี้เพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริง จริงไหมครับ ลองดูมีหนี้อะไรกันบ้าง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูมีใครเป็นครูไหมครับในนี้ มีไหม มีเป็นครูเป็นหนี้ไหมครับคุณครู <laughs> นะหนี้ธนาคารพาณิชย์นะธนาคารพาณิชย์ก็ธนาคารทั่วๆไปซื้อบ้าน นะครับซื้อรถอะไรพวกนี้นะครับก็แล้วแต่นี่พวกธกส. ธนาคารเพื่อการเกษตรใครเป็นเกษตรมั่ง นะธอส.นะครับหรือแม้กระทั่งหนี้รถยนต์หนี้ชปคนี่ชปคนี่เน้นครูเนี่ยชปคนะครับหรือว่าหนี้อะไรอื่นๆเห็นไหมครับนั่นแสดงว่าวันนี้ส่วนใหญ่หลายๆคนมี หนี้ใช่ครับทุกคนเป็นหนี้ นะถามตัวท่านเองครับวันนี้ท่านมีหนี้ทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ แล้วที่สำคัญจะใช้หนี้หมดเมื่อไหร่ นะเมื่อไหร่จะใช้หมดหนี้ ถ้ามีเงิน 30,000 จ่ายเงินต้นเดือน 10,000 จ่ายดอกเบี้ยอีก 15,000 จ่ายที่เหลือที่เหลืออีก 5,000 เก็บนะครับเก็บอีกแล้ว แบ่งใช้หนี้นอกระบบแล้วเอาที่ไหนกินไปนะครับ จ่ายไป6 เดือนบางคนนะ จ่ายไป6 เดือนแล้วเนี่ยนะยังต้องกู้หนี้เขาอีกเพราะมันไม่พอใช้จริงไหมครับ อย่างนี้เขาบอกว่าแล้วเมื่อไหร่พอเกษียณแล้วเราจะใช้หนี้หมดสักทีหนึ่ง และที่สำคัญ โครงการแก้ปัญหาต่างๆที่ รัฐบาลเสนอมาให้ล้วนแล้วแต่เป็นการ กู้หนี้มาใช้หนี้จริงไหมครับ โอ้ยมันให้ตรงนี้ใหม่แล้วเอาไปตรงไหนเอาไปโปะตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวมีโครงการใหม่มาแล้วเอาไหมเอาไปโปะอีกตรงนี้เห็นไหมครับแสดงว่ามันเป็นโครงการที่กู้หนี้มาใช้หนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมีกี่คนครับที่ปลดหนี้ได้จริง มีกี่คนส่วนใหญ่ก็คือหนี้มากขึ้น แล้วเวลาไปโปะเนี่ยส่วนใหญ่โปะไม่หมดซะด้วยนะเอาตรงนี้ไปโปะตรงนี้เอาโปะครึ่งหนึ่ง แสดงว่ามีหนี้อยู่2ทางแล้วเอาก้อนใหม่ไปอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปโปะอีกทีหนึ่งโปะไม่หมดอีกแล้วเก็บไว้อีกแสดงกลายเป็นหนี้3กองเลยจริงไหมครับ วันล้อแสดงว่าใช่เคยทำ <laughs> นะ เห็นไหม เพราะนั้นไม่มีใครไปโปะหมดเราก็เหลือเก็บไว้บ้างโอเคนะวันนี้เราจะมีโครงการที่จะปลดหนี้ด้วยกันนะครับ เราลองดูครับ ผมมีโครงการก็ต้องมีกฎและมีกติกาง่ายๆนะครับจะทำอะไรก็ต้องมีกฎมีกติกา นะครับมีเงื่อนไขพูดง่ายๆวันนี้ถ้าเรามีที่อยู่10 ไร่ ถ้าจะทำนา ต้องมีกติกามีกฎไหมเพื่อจะให้ได้ข้าวมากินอันดับแรกต้องทำอะไรครับถ้ามีที่สัก10 ไร่ ต้อง อันดับแรกเลยต้อง ทำอะไรครับ ต้องไถ ใช่อะต้องไถถูกต้องมีที่อยู่10 ไร่จะปลูกข้าวทำนาครับถ้าไม่ไถ ได้ไหมไม่ได้ ไม่เอาอะวันปีนี้ไม่ขอไม่ไถสักทีได้ไหม <laughs> ไม่ได้ครับต้องไถเห็นไหมนั่นแสดงว่าโอเคเราต้องมีกฎกติกาจะทำนาปลูกข้าวก็ต้องมีกฎมีกติกามันเริ่มต้นมันต้องไถก่อนพอไถแล้วก็ หว่านนะหว่านแล้วแต่ที่ไหนโอเคนะไถแล้วก็หว่านเห็นไหมต้องมีเงื่อนไขของมันไถเสร็จแล้วก็ต้องหว่านหว่านเสร็จแล้วก็ต้องใส่ ปุ๋ยใส่ปุ๋ยโอเครอระยะเวลาบำรุงรักษาดูแลแล้วก็เกี่ยวถามว่าได้ข้าวเท่าไหร่รู้ไหมครับ รู้ไหม ไม่รู้จริงๆไม่รู้ใช่ถูกต้องถามว่าทำไมถึงไม่รู้ไม่รู้ปีนี้น้ำจะท่วมหรือว่าฝนจะแรงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่ถามว่าทั้งที่เราไม่รู้แต่เราก็ต้องทำไอ้อย่างขั้นตอนเมื่อกี้นี้ก็คือไถ เห็นไหมหว่านใส่ปุ๋ยเกี่ยว ต้องทำไม่ทำไม่ได้เห็นไหมครับต้องมีขั้นมีตอนมีกฎมีกติกาวันนี้ถ้าเรากำลังคุยถึงเรื่องรายได้เงินแสนตำแหน่งไดมอนด์เราจ่ายให้สูงสุดวันละเท่าไหร่ครับ
30,000
30,000 บ้าหรือเปล่าถ้าอยู่เฉยๆเราจะได้ 30,000 จริงไหม ได้ไหม ได้เหรอ <laughs> ถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่ได้เห็นไหมครับต้องมีกฎมีกติกามันถ้าอยากได้ลองดูครับเริ่มต้นอย่างนี้เลย เราจะมาเข้าโครงการด้วยกันหนึ่ง นะครับลงทุนได้ไหม ถ้าสัก3 เดือนแล้วเราจะได้สัก100,000ลงทุนไหวไหม ไหวไหมครับ ไหวดังๆหน่อย ใช่ไหมล่ะก็ในเมื่อเจ้าต้องการเงินแสนโอเคเนี่ยลงทุนสัก 5,500 บาทไหวไหมครับ 5,500 บาทไม่ใช่เสียเงินฟรีๆด้วยนะเอายาไปกินเลย10 ขวด เอาช้างไป5 ขวดเอาวรรณภาไป5 ขวดเห็นไหม 5,500 บาทเอาไปเลยอย่างละ5 ขวด